สวัสดีค่ะ พามาเล่นกับแมวเนาะมันนี่ มา สวัสดีค่ะก่อนไหม สวัสดีเป็นอยู่ปะ ดื้อพี่น้องเนี่ย เวลาเรากวาดบ้านกวาดช่องก็ตาม เดินสวนหน้าสวนหลัง เวลาเรา เฮ็ดงาน ไปนั่งเฝ้าในครัว มานี่มา โต๊ะอันนี้มันขึ้น ขึ้นไปนั่งอยู่บนเก้าอี้ปุ่น ขึ้นเบิดแหละนี่ อันนี้มา ถ้วยฟู ช่วย เมื่อเช้าเนี่ยกระโดด ใส่ มุงลวด ปีน มันเห็ดคือคือลิง เดี๋ยว เอฟ ซี มีไฟรักแมวรักสัตว์อยู่บ่เนาะ น่ะ อย่าดื้อนะรู้ไหม เดี๋ยวจะโดนตี อืมอืม เล็บมันยาวแล้วมันข่วน อันนี้มา หากเอามาเลี้ยงได้ยังบ่หอนเดือนเนาะ อายุมันยังหน่อยได้แมวนี่ ประมาณ สองสามเดือนเนี่ย คนเริ่มร่วงละ บ้านเพิ่น ของเล่น ถ้วยฟูมานี่ มันจะเดินตามเวลากวาดบ้าน อาหาร นี่ห้องน้ำเพิ่นเด้อนี่ ไปไหน เวลามันเดินออกมาก็จะจับมันขังตรงนี้ ออกมาออกมา ดีอย่างหนึ่งมันไม่ขี้เรี่ยราดให้เราเก็บเนาะ มันขี้เป็นที่เป็นทาง หืม ว่าไง กินอาหาร อร่อยไหม เจ้านายขึ้นไปนอนนำอยู่บนห้อง น่าจะเอาขึ้นไปนอนนำแหละ มันบ่มักอยู่เดียว มักอยู่นำคนติดคนแมว บ้านเพิ่น พื้นที่ที่นี่มันเล่น รอบเบิดบ้าน มานี่มา พอแล้วมา ฟู กิน หยุดเลยนะ หยุดเลย อย่าลงไป อย่าลงไป ห้ามลงนะ บอกว่าไม่ให้ลง ย่านมันวิ่งหนีพี่น้อง หากเอามาเลี้ยงเนาะ ถ้วยฟู หนูชื่อถ้วยฟู ถ้วยฟู จุ๊บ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  ไม่ลงนะ น่ะ เห็นไหม พูดฟังจังเลย ไปไหน ห้ามไป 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 เดี๋ยวเข้าบ้านนะ ถ้าดื้ออะขอลาเพียงส่ำนี้นะพี่น้อง มันซนแฮงละ พูนพูนพูนสิเฮ็ดหยังเพิ่นสิลงขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย